ในโลกใต้ทะเลที่เต็มไปด้วยสีสัน มีนักล่าตัวหนึ่งที่งดงามราวกับงานศิลปะ แต่แฝงไว้ด้วยอันตรายที่คาดไม่ถึง นี่คือปลาสิงโต Lionfish นักรบผู้เงียบงัน แห่งแนวปะการังและน้ำทะเลเขตร้อน ลำตัวของมันดูเหมือนถูกวาดด้วยพู่กันลายเสือ ครีบยาวแผ่ออกเหมือนแผงคอสิงโต จนเป็นที่มาของชื่อ ความงดงามของมันกลายเป็นกับดักที่หลอกเหยื่อและมนุษย์ได้อย่างแนบเนียน แต่เบื้องหลังความสวย ปลาสิงโตคือสัตว์มีพิษ พิษของมันซ่อนอยู่ที่เงี่ยงแหลมบนครีบหลัง สามารถทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อน บวมชา และในบางกรณีรุนแรงถึงชีวิต มันไม่ใช่นักล่ารวดเร็ว แต่ใช้กลยุทธ์ลอบเร้น ค่อยๆว่ายเข้าใกล้เหยื่ออย่างเงียบงัน จากนั้นจู่โจมแบบฉับพลัน ปิดฉากการล่าในเสี้ยววินาที ในธรรมชาติ ปลาสิงโตมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ แต่เมื่อนำเข้าไปยังพื้นที่ที่ไม่ใช่บ้านเกิด เช่น ทะเลแคริบเบียน มันกลายเป็นสัตว์ต่างถิ่นรุกราน เพราะไม่มีนักล่าธรรมชาติ จึงเพิ่มจำนวนเร็วและคุกคามปลาเล็กปลาน้อย จนสมดุลระบบทะเลเสียหาย ปลาสิงโตจึงเป็นตัวอย่างของความสวยงามที่อาจเป็นอันตราย และเตือนให้เราระวังในทุกสิ่งที่ดูดีเกินไป